สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของการจัดทำงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ ซึ่งจะต้องเสนอต่อสภาภายในวันที่ 15 สิงหาคมนี้แล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรามาพูดคุยในประเด็นของการ ตั้งงบประมาณเกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีแนวทางการตั้งงบประมาณอย่างไรนะครับ ในการตั้งงบประมาณในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ยกตัวอย่างเช่น อุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก แผ่นดินถล่ม ภัยแล้ง ภัยหนาว วาตภัย อัคคีภัย เป็นต้นเนี่ยนะครับ หนังสือ สั่งการที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0808.2/ว 3215 ลงวันที่ 6 มิถุนายน 2559 นะครับ ในรายละเอียดหนังสือฉบับนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้ซักซ้อมแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนกรณีเกิดสาธารณภัย 1 ก็คือให้ท้องถิ่นเนี่ย พิจารณาใช้จ่ายงบประมาณเพื่อช่วยเหลือประชาชน กรณีเมื่อเกิดสาธารณภัย โดยให้นำเงินสำรองจ่าย เงินสำรองจ่ายเราตั้งไว้ในงบกลางนะครับ ซึ่งได้ตั้งงบประมาณเอาไว้แล้วเนี่ยไปใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอันดับแรก นะครับ ก็คือเมื่อเกิดสาธารณภัยให้ใช้เงินสำรองจ่ายเป็นลำดับแรกนะครับ และถ้าหากว่าเงินสำรองจ่ายไม่เพียงพอ ก็สามารถที่จะโอนงบประมาณรายการที่เหลือจ่ายเนี่ยหรือที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องจ่ายไปเพิ่มจ่ายได้โดยให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณของท้องถิ่น 2. กรณีที่ท้องถิ่นมีงบประมาณไม่เพียงพอนะครับ ก็คือเมื่อใช้เงินสำรองจ่ายแล้ว โอนงบประมาณเหลือจ่ายแล้วก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาเนี่ยท้องถิ่นสามารถใช้จ่ายเงินสะสมดำเนินการช่วยเหลือประชาชน กรณีเกิดสาธารณภัย โดยถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินของท้องถิ่น พุทธศักราช 2547 ได้นะครับ และ 3. ให้ท้องถิ่นประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือประชาชน กรณีเกิดสาธารณภัย เพื่อมิให้เกิดการซ้ำซ้อนทั้งในด้านของภารกิจ และวัสดุอุปกรณ์ที่นำไปช่วยเหลือ และเมื่อดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยแล้ว ให้ท้องถิ่นรายงานผลการดำเนินการให้ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือนายอำเภอทราบ แล้วแต่กรณี 4. ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัย ขอให้คำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการ ประชาชน สถานะทางการเงินการคลังของท้องถิ่น ตลอดจน ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัด 5. การใช้จ่ายงบประมาณของท้องถิ่น เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนกรณีเกิดสาธารณภัยตามหลักเกณฑ์นี้เนี่ยท้องถิ่นสามารถให้ความช่วยเหลือได้ทันที ภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย โดยไม่ต้องรอให้มีการประกาศภัยพิบัติฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นนะครับ ท้องถิ่นไม่จำเป็นต้อง รอให้มีการประกาศ เป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉินนะครับ สามารถให้ความช่วยเหลือได้ทันที และก็ใช้ระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉิน พุทธศักราช 2556 เป็นแนวทางในการให้ความช่วยเหลือประชาชนนะครับ นี่คือหลักเกณฑ์ในการตั้งงบประมาณนะครับ ซึ่งเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีในเรื่องของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยท้องถิ่นก็จะต้องใช้เงินสำรองจ่ายเป็นลำดับแรกนะครับ ถ้าไม่เพียงพอสามารถที่จะโอนงบประมาณได้นะครับ หรือใช้จ่ายจากเงินสะสมก็ได้นะครับ